ครับหลังจากที่เราลุ้นกันไป2เนื้อแล้วนะครับเนื้อทองฝาบาท ตามด้วยเนื้อทองแดงหน้ากากเงิน คราวนี้ผมจะมาลุ้นในกล่องที่3นะครับกล่องสุดท้ายที่ผมเช่ามานะครับ3กล่องจิ๊กโก๋ปากน้ำโพ นะครับซีลเดิมๆนะยังไม่ได้แกะซีลเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะเอาละมาลุ้นกันที่ว่าจะได้เนื้ออะไรยังไม่ได้เนื้อลงยาสักเนื้อเลยนะครับขอให้กล่องนี้เป็นเนื้อลงยาเนาะ เป็นเนื้อลงยา ฮะเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับสาธุ ขอให้เนื้อลงยาถ้าได้เนื้อเงินนี่แจ๋วเลยครับกระโดดแน่ผมเอาละแกะซีลเรียบร้อยแล้วครับ เอาละขอเปิดดูนะครับลุ้นกล่องที่3นะครับลุ้นเนื้อกล่องที่3จิ๊กโก๋ปากน้ำโพ เอาละเปิดดูครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บเนื้อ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 อะไรเอ่ยเนื้อชวบ เต็มเต็มครับทองฝาบาทอีกแล้วเนื้อเดียวกับเหรียญแรกเลย เดี๋ยวมาลุ้นด้านหน้ากันนะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บนั่นไงครับเนื้อ ลงยานะครับจีวรเหลืองขอบเขียวได้แล้วก็ได้แล้วครับเนื้อลงยานะครับเนื้อทองฝาบาทลงยาจีวรเหลืองขอบเขียว โอเคครับได้ลงยาตามใจปรารถนาละ ตอนนี้ก็ เป็น number ที่49นะครับส่วนโค้ดหลังเหรียญคือ3085นะครับ3085เนื้อทองฝาบาทลงยาโอเคครับ3ลุ้นก็3เนื้อ3แบบนะครับแบบที่1ที่ผมได้คือ ทองฝาบาท แบบที่2ทองแดงหน้ากากเงินแล้วก็แบบที่3ทองฝาบาทแต่ลงยาครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ